น้ำหมักสูตรนี้เราทำขึ้นเพื่อที่จะใช้ในการไล่และกำจัดเห็บหมัดและก็ไรเพราะว่าตัวเห็บหมัดไรเนี่ยจะเป็นปรสิตภายนอกของสัตว์เลี้ยงเราสามารถที่จะทำขึ้นมาเพื่อใช้งานเองได้สำหรับวิธีในการทำนะครับเราก็จะทุบพวกสมุนไพรหางไหลใช้1ขีดข่านะครับตัวนี้เราก็ใช้1ขีดตะไคร้หอมเราก็ใช้1ขีดครับหลังจากที่เราทุบแล้วก็หั่น สมุนไพรเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปใส่ในภาชนะที่เราจะใช้หมักนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเติมสารเร่งซุปเปอร์พอร์เจตลงไปเราก็จะใช้ประมาณ1ช้อนเราก็จะเติมน้ำนะครับเติมน้ำลงไปอีก1ลิตรต่อจากนั้นเราก็จะใช้ไม้คนเพื่อที่จะให้สารเร่งซุปเปอร์พอร์เจตเนี่ยกระจายตัวได้ดีหลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปิดฝานะครับเพื่อที่จะทำการหมักเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่ม7วันนะครับเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยตัวอย่างนะครับตัวนี้ก่อนนำไปใช้งานนะครับเราควรที่จะคนให้เข้ากันก่อน ซึ่งอัตราส่วนในการฉีดพ่นก็คือน้ำหมักสมุนไพร1ลิตรต่อน้ำ10ลิตรในการฉีดพ่นเราก็จะฉีดให้ทั่วบริเวณเล้าไก่ไปเลยนะครับ ซึ่งน้ำหมักตัวนี้นะครับจะไม่เป็นอันตรายต่อไก่เราสามารถฉีดพ่นได้เลยส่วนอีกลักษณะหนึ่งก็คือการนำไปใช้ในการอาบน้ำเช็ดตัวให้กับสุนัขหรือแมวนะครับเราจะใช้ในอัตราส่วน100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรสูตรนี้นะครับจะมีข้อดีก็คือเราสามารถที่จะทำขึ้นมาเพื่อใช้งานเองได้เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับแล้วก็จะมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเราสามารถที่จะหาพวกสมุนไพรต่างๆตามพื้นบ้านที่มีอยู่ใกล้ตัวนะครับมาทำแล้วก็ใช้งานได้สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ